เอ้ยท่านยังไม่ได้ขี่ม้ามานะครับ
น่าจะเอามามาเนาะ
เออ ครับก่อนใช่ไหมพี่ อ่า ดูดิ เออมันจะตัวไม่เท่ากันนะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
เอ่อที่นี่บ้านฉลีกครับ
โอ้โห
ปลาช่อนบ้านฉลีกนี่อร่อยครับตัวใหญ่ตัวโตครับ
อันนี้ อ่า คาวบอยจิ๋วนี่ย่างเองใช่ไหมนี่
ครับย่างเองครับผม
หวานเองใช่ไหม
อ่าหวานเองสดๆเลยครับ
โอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดานี่
ครับผม
หวานเสร็จก็มาเปลี่ยนชุดนี้เนาะ
ครับผม
ครับเพิ่งเปลี่ยนชุดครับเพราะว่าถ้าถ่ายคลิป
ดูหน้าตาคนหวานแหนะครับ
นี่ สุดยอดครับวันนี้เรา
ครับ
มากินอยู่ข้างสระเลยครับนี่บรรยากาศแบบโอ้โหชิวๆครับนี่
ปลาตัวโตปลาตัวโตมากครับ ไม่ธรรมดาครับ
นี่แหครับแหที่
ครับแหแหครับดูดูดูครับเอ่อดูดู
อ่าแหที่ ท่านหวานท่านหวานเมื่อกี้ อ่าใช้ใช้ใช้แหตัวนี้ใช่ไหมครับ ใช้แหตัวนี้ครับลอง พอดีแฟนเพจว่าไม่เชื่อไม่เชื่อลองหวานดูดิ มันใช่ไหม ดูทรงแล้ว พอจะหวานแหได้ไหม ปลาที่ที่เห็นย่างเมื่อกี้ซื้อมาหรือเปล่า อ่าต้องต้องลองดูครับต้องดูครับสาธิตการหว่านแหที่ถูกต้อง โดยคาวบอยจิ๋วครับนี่
ดูนะครับลูกชาวนาของแท้นะครับ
อืม
ตอนนี้กำลังจะเป็น
พร้อมไหมกลับมาเปิดใหม่ครั้งนี้
ประมงครับ
พร้อมครับ พี่นีพร้อมไหม
เขียวลมเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะติด อ่า กระเป๋าโทรศัพท์ติดแว่นลงไปด้วยนะครับ
เราจะสามารถหาเงินที่ไหนมาโปรโมทร้านให้เราเหมือนกับธุรกิจ
นี่ดูวิธีการจับครับการไล่ครับนี่การไล่นี่
ที่เป็นธุรกิจใหญ่ๆ
ของแท้เลยครับนี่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 ดูครับนี่
แบงกิ้งอะไรทั้งหมดทำไม่เป็นหรอกครับ
ธรรมดาเลยครับ
คงจะยากเราทำไม่เป็นหรอกครับ
อันนี้คือชุดที่หว่านแหครับนี่
ลึกๆเนี่ยเราอยากทำร้าน
อ๋อเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ
เปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนแล้วอ่ะ
แต่เราดูก่อน
เออ
เอาตรงไหนดี เอาจริงครับเอาจริงไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมีคนลงอยู่
ถ้าร้านเล็กๆอย่างนี้ เขาเข้าถึงลูกค้า
โอ้
หลายสิบล้านคน
เวลาหว่านแหก็ต้องทิ้งตัวลงไปด้วยนะครับ <laughs> ถ้าจะให้กลางไงต้องทิ้งตัวลงไปด้วยนะครับ อ่าสองสามหนึ่งไป โอ้โห นี่ครับของแท้นะครับมี โอเคครับเดี๋ยวเรารอดูปลาตัวใหญ่แล้วกัน แว่นตาหายเปล่า ชมบรรยากาศครับนี่ มีพี่น้องของเพื่อนมาเต็มครับนี่ อ่า ก็มีรถ ทีมงาน คาวบอยเสือรงติดนะครับนะหนึ่งคัน
ชายชายคาตะข่ายอะไรที่เหมือนที่จ่อยทำอ่ะ
ครับครับ
ดูดูลักษณะเพราะว่าข้างหลังข้างหลังทุ่งนาเขาหมดเลยนะ
ร้านเสียจอย
เลี้ยงน้ำ แม้กระทั่งคนบอกว่า ไปเอาจากข้างหลัง
เอางี้เลยเหรอ
ขอบคุณนะครับที่ผมมาวันนี้แบบ
จัดเต็มครับวันนี้จัดเต็ม
ไอ้เนี่ย ไอ้มันก็ต้องแล้วเลย
ตอนนี้งานใหญ่ครับงานใหญ่ ลากเลยครับตอนนี้ ก็กินให้เต็มที่นะครับแบ่งปันกัน แบ่งปันพี่น้องด้วย ยังยังไงก็ไม่หมดหรอกครับ ตอนนี้ก็จะลากครับจะลองลากดูว่าจะมีปลา ใหญ่เหลือไหมครับ
ชมก้อนโยอันขยังโดเลยเนี่ย อยู่แข็งอยู่ขึ้นรอ
เอาละครับปลาเริ่มโดนแล้วครับวันนี้ ใช้วิธีลากเลยนะครับก็จะลองดูว่าจะได้ปลาเยอะขนาดไหนครับ เต็มบ่อนะครับทีเดียวเลยเต็มบ่อเลย เปียกอะไรสำสายเอ้ย อ่าสุดสระแล้ว จะแม่มันเอาตะบินเอานอนรอกมันเคียงเลย
ชมจุดน้อยชมก้อนขยัง ชมแต่ก้อนชมแต่ก้อนนี่
ลุ้นครับลุ้นว่าจะได้ตัวใหญ่ โลสองโลไหม น่าจะมีตัวสักประมาณสองโลอยู่ครับ
ตะวันนาแล้วเสียน ถึงแง่ตะวันนาแล้ว จอดงี้ คุยหมดกี่คุยหมดกี่ มันจะกระเจาะไว้เยอะ เออเลยฮะ เอาไปช่วยเออเดินเดินดึงลูกดึงลูก
ดึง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 
ดึงลูกข้างใน ดึงลูกดึงลูก
ไปช่วยยายใส่ละ อ่าลุ้นครับโอ้ อ่าดึงดึงดึงเชียร์เนี่ยครับพืช
เอาดึงลูกขึ้นทางนี้เลย เร็วเร็ว
อ่าสิสิได้ อ่าลุ้นลุ้นลุ้นเทเท
ช่วยเร่งก่อนคนยังเร็ว
สองสามหนึ่ง โอ้ แล้วมันจิ้มพระเลยบ่กาเกินนี่
โอ้เชือกเชือกตึงตึงน้อยเชือกนะ
ตึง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 
ก็ได้ก็ได้
ไอ้ลูกนี่ให้เรารถปุ่นรถแต่กระเทียดด้วยเนาะกระเทียดใบอากอย
คุมเลยคุมเร็วทีเดียวทีเดียว
โอ้
เราต้องงานเบิ้งยังไงเนาะไอ้มันยงเลย แน่นอนในสูตรเราทีมงานคุณภาพ
เอ้ย ยาฮู จะเรียบจะเรียบ
เรือ จะเรียบ
พอแอนเชียงไม่ต้องพอแล้ว
มีเราพอ
มาต้องวี อ่ะเนาะถึงท่านในฉลาดว่าแน่วะพอแล้วเอ้ยเขาพูดทางเกิดเด้อเขาพูด <laughs> เกียรติสมุทรนึง ประมาณสัก สิบกิโลครับ
หมดต้องถึงไหมถึงไหม เอาพูด มีตรงแล้วจบข่าวเลย ว่าเกิด <laughs> มีดูรอง
โอเค ครับทีเดียวพอครับ
นะคิด
เฮ้ย เฮ้ย การนี้ให้ไอ้ปลอเถอะ
โปรดไปเนี่ยเลยฮะ
ทุทุปลองทุกาโบกาโบกาโบ
นี่
เออเออ
สลิด
โอ้ผมเป็นโบจะปลอปลอโดโด โด
เออ
ตู้ตู้เย็นให้
กุยกุย
มองดูจีน่ากี่เราไปรวมนี่
เออตัวแม่ให้อากาศขี้เนื้อเนื้ออ่อนละ
ของกานะ
เนื้ออ่อนคอเด้อจะไป
กระโทน